So that's where you're going.
โอเคครับฉากสุดท้ายแล้วนะฮะตอนนี้
Fear for the world if that ever gets out.
ก็ เดี๋ยววิ่งกลับ เข้าไปที่ตัวเรือครับ
God damn it, Wesker. He's actually serious about destroying the entire...
ไปตามล่าเวสเกอร์ นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากฮะฉากนี้บูล้างผลาญนะ เตรียมปืนเตรียมกระสุนอะไรมาให้พร้อม เลยนะฮะ
Bomber equipped with missiles. He can't fly around in that without getting shot down.
ศัตรูค่อนข้างที่จะ โคตรเยอะ
Oh, God.
เชื่อว่ามายัง
Exactly. The plane can't get shot down.
แม่งช้าอีกแล้ว
If it does, it'll initiate a biohazard.
It's just like Jill said.
Sheva!
He's planning to spread this virus worldwide.
โอเค ก็ sniper อย่าลืมเอามาด้วยนะครับ sniper โดน 1 2 ตรงนี้น่าจะมีอีก อ้าวเชิญ เอา แมกนัมเอ้ยเอาลูกซอง เก็บ ข้างล่างรู้สึกจะมีตัวหนึ่ง มาขึ้นมาไม่ขึ้นกูสอยมึงนะ มันไม่ยอมมาฮะมันแอบอยู่ ขึ้นมาสิโอ้ย มองไม่เห็นนะมันอยู่จุด ถ้าลงไปก็อันตรายเอาแฟลช โอเคเพราะว่าเราโดนไม้ตีเราอาจจะตายได้ อาจจะทีเดียวเราตุยเลยอะตายวะ เกือบตายแล้ว เฮ้ยเกือบแล้วดีมันแอคท่าอยู่ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวแม่งมาเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวพอเราเปิดประตูปุ๊บก็ระวังนะ เชื่อว่ามึงอย่าไปอยู่ไกลมากนะมึงแถวนี้เติมเลือดไม่ทัน เนี่ยมาเพียงฮะ โอ้มาดิ ถ้าตรงนี้มันมาได้แค่ทางเดียวฮะแต่ว่าตรงนี้มันจะมีจุดที่กระโดดลงมาได้ก็ระวัง มาแล้ว โอ้ยเทียบเลย มึงอย่ากระโดดลงมาก็พอ กลัวมันปาระเบิดอะไม่ใช่อะไรหรอก มาอีกแล้ว เห็นมันปาระเบิดมา โอเคไม่โดนเรา ตรงนี้จะมาอีกปะวะ ตรงนี้ก็ซุ่มยิงแม่งก่อนเลย อ๋อเดี๋ยวเจอไอ้พวกแมลงสาบด้วยนะระวังแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ครับ มาเอาหัวมา ด้านนี้น่าจะหมดแล้ว น่าจะหมดแล้วมั้ง ประตูเปิดแล้ว โอเค ดูต่อครับ แมลงสาบจะมาตอนไหนเฮ้ย RPG โอ้โหเกือบ อ๋อไอ้แมลงสาบมันจะมาตอนที่เราเปิดประตู เฮ้ยหัวปีกแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ไม่ปลอดภัย ต้องไปหาคีย์การ์ดจะเกือบ <laughs> เฮ้ยแมงลงมานี้เลย เชวาตามมายังเนี่ย ตามมุมจะมีไอ้พวกสมุนไพรให้เก็บอยู่นะฉากเนี้ยเยอะเยอะเยอะมาก โอ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน โอเคดีที่มันยิงโง่ โอเคน่าจะครบแล้วไม่ตาย คีย์การ์ดน่าจะอยู่ด้านบนตรงนี้ มีสมุนไพรเอ้ยสเปรย์ครับ
Okay.
โอเคเชื่อว่าของมันยังว่างอยู่ โอเคเยี่ยมมาก เฮ้ยอย่างนั้นอย่างนั้น โอเคเคลียร์ เฮ้ยยังมีอยู่โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนใจเย็นใจเย็น
I need I'm coming!
เฮ้ย
I owe you one.
เมื่อกี้โอเค จ่ายเรียบร้อยครับ เปิดประตู
You grab it.
เฮ้ยแล้วคีย์การ์ดอยู่ไหนอะ
Okay.
เฮ้ย อ๋อไม่ใช่คีย์การ์ดเฮ้ยมีเฮ้ยมันอยู่นู่นอยู่นู่น เปิดไปเลยฮะ เอ้าโถมึงมาขวางกระสุน <laughs> เข้าหัวไปเลย โอเค ตอนนี้เลือดเราเต็มหมดโอ้ยยังมีอีกเหรอ เยอะมาก เฮ้ยอีนี่ใครเจาะ เชวาโดนอะไรแล้วเนี่ย อุ้ยเพียบเลย
I'm coming! I owe you one.
โอ้ย
Coming! Are you okay?
โอ้เยอะเยอะเฮ้ยมึงจะเติมอะไรเยอะแยะเนี่ย โอ้เยอะเยอะ โอ้เลือดใช้หมดเลยอะ โอ้ยังไปเหรอ <laughs> มาตกมาตาย โอเค มันมีเรื่องอีกอันนึงเชื่อว่าเก็บดิ
Come on, take it.
Okay.
โอ้อันสุดท้ายแล้วนะ โอเคน่าจะหมดละ ทำนองเงียบ โอเค นี่ตรงนี้มีเลือดอีกฉากนี้เลือดเยอะอยู่ครับ
Come on, take it.
Okay. Okay.
เฮ้ยเอาไม้กูอันหนึ่งดีอะ
Give me an herb.
Use this.
เอามาเฮ้ยอันนี้ด้วย
Give me an herb.
Use this.
โอเค เอ้ากดผิดเอาคืนมา
Thanks.
เอาคืน มา
Give me an herb. Come on!
Use this. Okay.
โอเค ต่อไปก็นี่เลยเปิดประตูครับ ตอนเปิดประตูจะเจอไอ้แมลงสาบนะ มี2ตัวนะครับถ้ามีกับระเบิดก็เอามาใช้ก็ได้นะสนุกสนุก
Come on!
Roger.
Sheva!
Roger.
โอเคระหว่างประตูเปิดก็จะมีไอ้แมลงสาบนะฮะเห็นไหม2ตัว นะฮะ มา2ตัวครับไปไหนอะมานี่ดิ โอเค มาใกล้ๆแล้ว นะแล้วก็ยิงไข่มัน หัวขาว ตัวนึง ยิงตามจังหวะฮะ โอเคเรียบร้อย ตอนนี้ก็รอประตูเปิด ก็ถอยลงมานิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเจอพวกเฮ้ยตรงนี้มีสมุนไพรอีกชิ้นหนึ่งฮะ
Take it.
Roger.
เดี๋ยวเจอไอ้พวกอะไรวะ แลมโบ้นะฮะเฮ้ยตรงนี้มันไม่มีป้อมให้เราแอบว่ะ อ่ะตรงนี้ได้ครับ โอเคมารอมันมาครับ ระหว่างรอก็ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไร
Come on! Come on!
Roger.
Come on!
Okay.
Come on!
Okay.
Come on!
Okay. Roger.
Come on!
โอเคมา
Okay. We'll never win in a fair fight. We need to fall back and come up with a plan.
ใส่ก่อนได้เปรียบ เฮ้ยมีลูกน้องมาด้วยครับ โอเคยิงไม่ยั้งยิงไม่ยั้ง โอเคลูกน้องมันหมดมั้งเฮ้ยยังมีครับลูกน้องยังมาอยู่ โอเค โอ้ยเฮ้ย โอ้อันตรายอันตราย เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด เพียบเลยลูกน้องมัน เฮ้ยเหมือนมีระเบิดมาอุ้ย เติม
Are you okay?
มันเข้ามาโอ้โหเฮ้ยมันเข้ามาใกล้แล้ว โอ้ย เฮ้ยอันตราย เอาเฮ้ย เติมดิเติม
You need to be careful!
โอ้ยตายสิมึง โอ้ยเกือบ โหลูกน้องมึงเพียบเลยอะ ดูอีกตัวหนึ่งโอ้เกือบ ไอ้นี่ระเบิดล่าง โอเคเคลียร์ เก็บการ์ดแล้วไปแล้วไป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  ไปสู้กับเวสเกอร์แล้วครับ จริงถ้าเราวิ่งมาตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยมันเหมือนจะมีไอเทมให้เราเก็บนะฮะมีสเปรย์อยู่ตรงนั้นนะฮะแต่ว่าผมไม่ไปละ <laughs> ขี้เกียจละ ไปสู้กับเวสเกอร์เลยดีกว่า
Come on!
Roger.
ดูไม่รู้งานละ
Okay.
โอเค
Something doesn't feel right. I can't explain it.
Come on! Yeah, I hear ya.
อาวุธที่ผมจัดนะฮะตอนนี้ก็จะมีแมกนัมแล้วก็หัวปีนะฮะก็เอาไว้ใช้สู้ตัดกำลังกับมันนะฮะโอเคลุยเลย
I'll see you dead.
โอ้มึงเปิดตัวแบบนี้เลยเหรอ โอเคถอยออกมาก่อนฮะ ปิดสวิตช์ ไฟ
If we take advantage of the duck, we might actually hit him.
แล้วก็ปิด ให้หมดฮะมี3
There's no point in hiding.
จุด ทิ้งระยะห่างกับมันนะฮะ เฮ้ยมึงจะไปยิงอะไรกับมันมานี่ คอยเรียกเชวาด้วย
Has it never occurred to you
โอเคมันหลง ทางแล้วครับ
that this planet is overpopulated?
แต่เราปิดไฟก่อน
Only a handful of humans truly matter. Everyone else is just so much chaff.
มันจะไปเปิดไฟ แต่พอถ้ามันหลบได้แล้ว ถอยมา ตรงนี้มีล็อกเก็ตนะครับเฮ้ยโอ้ยเกือบ นะตรงนี้มีล็อกเก็ตให้เราเก็บ
Roger.
แล้วก็ข้างบนจะมีหัวกระสุนล็อกเก็ตครับ
Okay.
Come on! So now, I have to separate this chaff from the wheat. And with Uroboros, I can finally accomplish this.
โดนปะวะ
You can't hide forever!
มองไม่เห็นนะตรงนี้ โอ้ย ออกมันขึ้นไปข้างบน มันจะเอาล็อกเก็ตตรงนี้ เจอเชวาซอย โอเคช่างมันเดี๋ยวมันลงมาไม่เป็นไร
Come on! Come on!
Ah, there you are!
Come on!
Okay.
เวสเกอร์มาทางนี้เราก็ไปอีกทางนึง
Come on! Come on! Come on!
เชวามันไม่ตามเอ้ยโอ้ยเกือบนี่ไงเอ้ยอย่าไปยุ่งเอ้ยโดนโอ้อย่าไปแลกแบบนี้ฮะไม่ดีไม่ดี
Only those with superior DNA
Come on! Come on! Come on! Come on!
will be chosen by Uroboros. Only those fit for survival will be allowed to carry their genes into a new age.
Come on! And let me guess.
โอเคโอเคถอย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 สองนัดพอ
Come on!
Roger.
Come on!
Okay.
เฮ้ยมันมาทางนี้ถอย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 
Come on! Come on!
Okay.
เชวามึงตามมาสิวะฮะมันชอบไปเนี่ยดูมันดิ
Roger.
Come on!
ดู
Come on!
ไปเอาเวสเกอร์มาด้วย
Come on!
เดี๋ยวมันโดนยิงตายหานั่นน่ะ
Come on!
Okay.
Come on! Come on! Come on!
Okay. Roger.
You can't hide forever!
โอเคมันงงแล้วมันงงแล้วเฮ้ยไม่โดนปืนมันสายอะปืนมันสายโอเคหลบก่อนหลบก่อน
Come on!
Okay.
Come on! Come on!
Roger.
เออมันมาทางนี้โอ้ยเกือบ
Come on!
Roger.
There's no point in hiding.
ยิงข้างบนบ้างดีกว่า
You're merely postponing the inevitable.
Come on!
Roger.
หนึ่งสอง
Ignorant cretins!
เฮ้ยได้ปะได้ปะเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วหนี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 เดี๋ยวมันกระโดดทีนึงแม่งโกงอ่ะเห็นมาแล้ว
Come on!
เชวามายังวะ
Come on!
There's no point in hiding.
นี่ฮะตรงเนี้ยจะมีกระสุนล็อกเก็ตเอาเฮ้ยไม่มีเลยเหรอเล่นยากขนาดนี้มันไม่ให้ฮะโอเคไปเลยไปเลยมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วลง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 โอเคมายังมายังมันอยู่ไหน
Come on!
Is that all you have?
Okay.
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
Let me clarify something for you, Chris. I don't think...
ได้ยังโอ้ยยัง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 
Come on!
Roger.
ทำไมมันอึดอยู่แบบนี้วะเนี่ย
There you are!
Come on!
Roger.
No, I am a god, and even kings bow to gods.
Come on!
God! I think he's completely lost it.
He never had it to begin with.
โอเค โอ้ยมันยังไม่ตายเหรอเนี่ย ถ้ามันวิ่งแบบนี้แสดงว่ามันยังไม่เหนื่อยนะ เฮ้ยเชวงไปอยู่เนี่ย
Come
ไอ้ห่า
Come on!
Okay.
ถอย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  มันยังหลบได้อยู่เลย
Come on!
Okay.
You can't hide forever!
มันจะไปเปิดไฟเหรอ จะไปเปิดไฟละ โอ้ย เกือบเกือบเกือบ
Come on!
โอ้ยเกือบเกือบ รีบมา เร็ว
There's no point in hiding.
Okay.
ล็อกเก็ตดูเว้ย เดี๋ยวโดนเชื่อว่าไอ้เชี่ยเกือบเดี๋ยวโดนเพื่อนเรา
Come on!
Okay.
Come on!
Roger.
You're merely postponing the inevitable.
เฮ้ยนี่ไงมันได้แล้วได้แล้วได้แล้ว หมอบแล้วมันหมอบแล้ว เอ้าไม่ทัน เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้รอบต่อไปรอบต่อไป
Come on!
Roger.
Come on!
Okay.
มานี่มานี่
Ah, there you are!
โอเครอบต่อไปครับมันเหนื่อยแล้ว
You can't hide forever!
โอเคแล้วก็ เอ้ยไม่โดน เอ้ย โอเค <laughs> ลูกซองแม่งเลย โอเคแล้วก็นี่ฮะ จับ
Do it now! Give him the shot!
โอเค ฉีดยามัน แค่นี้แหละ โอ้นานเว้ย โอเคพลังมันก็เหมือนแบบโดน ลดพลังมาเยอะนะเพราะเจอเข็มเข้าไปนะฮะ ต่อไปก็ เหลืออีกนิดนึงจะจบละ อ๋อเฮ้ยอันนี้ขึ้นเครื่องบินนะฮะอย่าดูเพลินนะฉาก movie cutscene
Ouroboros will be released into the atmosphere, ensuring complete
ค่อยๆกด
global saturation.
มันจะมีจังหวะกด โอเค
Your feeble attempts only delay the inevitable.
นี่ขนาดโดนฉีดไปแล้วมันยัง
The entire world will be infected.
หลบได้พิ้วขนาดนี้ เพื่อนกด
A new Genesis is at hand, and I will be the creator.
เกาะกำแพงได้ด้วย ยังไม่หมดนะฮะยังไม่หมดยังไม่หมด น่าจะมีมากกว่านี้ เฮ้ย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  ได้ป่าวะโอเคได้อยู่ได้อยู่ นี่น่าจะหมดแล้วมั้ง
I've had enough
เฮ้ยยัง
of your bullshit!
ไม่หมด อ๋อมีอีกเข็มนึง
You're just another one of Umbrella's leftovers.
You know what we have to do.
อ๋อนี่ฮะ
All right, I'll go for the override lever.
ยังมีฮะยังมีอยู่
Cover me.
โอเคได้อยู่ได้อยู่ใช่ปะ ไม่
You'll pay for that.
โอเคข้ามเลยเฮ้ยยังไม่หมด ต้องไปช่วยเชวา โอเค ยังกดทันอยู่ครับ ตอนนี้ผมก็มีเซตแกนเน็ตนะครับแล้วก็ใช้ระเบิดแฟลชไว้ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะเอามาเผื่อไว้ก่อน โอเค ลุยเลย เฮ้ยอย่าเพิ่ง ลืมไม่ใช่ลืมตรงนี้มันจะมีเพชร เฮ้ยอย่าเพิ่งใจเย็น พี่ใจเย็น
Why can't you understand, Chris?
Fall back!
เอ้ยผมว่ามันจะมีเพชรเม็ดสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะ
Do you really believe the world is worth saving?
ตรงไหนวะ มันมีเพชรอยู่อะ เป็นเพชรเม็ดสุดท้ายนะฮะ โอเคมัน
Natural selection leaves the survivors stronger and better.
อ๋อนี่ไง เฮ้ยมันอยู่ไหนอะเพชรอะ เฮ้ยต้องไปแล้วแหละไม่ทันละไม่ทัน ละ
Humans have escaped this winnowing for far too long.
ไม่ทันละ โอเค อ๋อเดี๋ยวเราต้องยิงมัน โอเค อย่าไปอยู่ใกล้ เว้ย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  แฟลชทำอะไรมันได้ป่ะ อ๋อสตันได้นิดนึงฮะ <laughs> นิดเดียวเองนะฮะ เชวามึงยิงเปล่า ช่วยกูวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราต้องคอยคุ้มกันเชวาบ้าง โอเค
Damn you!
ขึ้นมาที่ตรงนี้
War and Pestilence wherever you go. Everywhere, nothing but loathsome humans.
โอเคได้อยู่ได้อยู่ จริงเชวามันต้องวิ่งไปเฮ้ยอย่าเพิ่งเราต้องไประเบิดเราต้องไปชกหินนี่ว่าลืม
Just hold on,
เราต้องไปชกหินด้วย
Sheva!
เฮ้ย
Shoot him!
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทางลงอยู่ไหนอะ ลืมไม่งั้น เชื่อว่ามันมาหาเราไม่ได้ครับ เฮ้ย มันตามอ๋อมันตามมาแล้ว มาชกหินกัน ถ้ากดผิดเริ่มใหม่เลยนะถ้าจะไม่ โอเค น่าจะใช่ฮะถ้าเรากดผิดอะเริ่มใหม่หมดเลย โอเคได้ครับ โอ้เกือบลืมเลย เร็วมาหาเราเร็ว มาศึกสุดท้ายครับ
The human race requires judgment!
And you're going to judge us? You get all your ideas from comic book villains?
โอเค วิ่งขึ้นไปข้างบนฮะสู้กันข้างบน มีลานกว้างเล็กๆน้อยๆให้เราใช้ โอเคมา ศึกสุดท้ายแล้วมึง มันจะมีอยู่ประมาณ 2-3 ท่ามาเฮ้ยอันนี้ต้องยิง โอเค แฟดทำอะไรมันได้ปะ อันนี้อะไรวะเนี่ยจำไม่ได้แล้ว อ๋อแล้วเดี๋ยวเนี้ยตรงกลางมันเปิดใช่ไหมพอมันใช้ท่านี้ อะไรตายเหรอ ยัง
I can't lose, not to you!
โอ้แฟดทำอะไรมันไม่ได้ฮะไม่ต้องเอามานะ <laughs> แทบจะทำอะไรมันไม่ได้เลย เอ๊ะมันจะมีท่าที่แบบวิ่งเข้าไปฟันมันน่ะผมจำไม่ได้ว่าต้องทำยังไง ตอนนี้ป่ะ ไหนๆอย่าเลยอันตรายว่ะเอาตายแล้วฮะ <laughs> ไม่ได้วิ่งเข้าไปฟัน โอเคชนะแล้วแต่ยังไม่หมดนะฮะยังไม่จบยังไม่จบ เดี๋ยวผมข้ามเลยดีกว่า อย่าง เงี้ยตอนจบมันต้องจบ
Ready, partner?
ด้วยล็อกเก็ตหรือหัวปี
Locked and loaded.
Suck on this, Wesker.
Your time's up, you son of a bitch.
อย่าดูเพลินฮะยิงด้วย <laughs> ถ้าเล่น2คนก็ต้องกด2คนนะ โอเคจบเรียบร้อยครับนี่ ไอเพื่อนใครวะเพื่อนเชวานะจอชใช่ไหมมันขับฮอมารับเรา ฮะ
That was for our fallen brothers.
พร้อมกับจิล นี่จิลก็มาด้วยนะฮะ จบไปอีกหนึ่งภาคนะฮะในโหมดความยากโปรนะฮะ ก็หัวร้อนอยู่ <laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้วหัวร้อน โอเคก็ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในคลิปถัดไปกันนะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
It's over.
Yes. Finally.
More and more I find myself wondering if it's all worth fighting for. For a future without fear? Yeah, it's worth it.